นุ้ย เชิญยิ้มแถลงแล้ว ปมลือทะเลาะเปลี่ยนทีมตลกยกชุดในบริษัทฮาไม่จำกัด ไขข้อข้องใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนุ้ย เชิญยิ้มที่ประกาศลงอินสตาแกรมส่วนตัวว่าจะแถลงข้อสงสัยของแฟนๆทั้งหมดเกี่ยวกับการเปลี่ยนนักแสดงตลกยกชุดในรายการบริษัทฮาไม่จำกัดและข่าวลือทะเลาะกับเพื่อนและทางบริษัทซึ่งเมื่อคืนเมื่อวันที่ 12 มกราคมก็ได้ออกมาแถลงให้ทราบถึงสาเหตุทั้งหมดแล้วโดยนุ้ยได้เปิดใจเล่าถึงสาเหตุทั้งหมดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้พร้อมกับเริ่มต้นทำรายการบริษัทฮาไม่จำกัดที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2558 เริ่มจากตั๊กบริบูรณ์และบอลเชิญยิ้มเขาอยากทำรายการจึงหอบเงินมาเสนอซึ่งทางคุณเอเซนเอนเตอร์เทนเมนต์บอกว่าเขามีรูปแบบรายการก็คือบริษัทฮาไม่จำกัดให้ทำเขาบอกว่าน่าจะตลาดมากกว่าและบอกให้ตั๊กกับบอลเก็บเงินไว้เดี๋ยวเขาจะออกทุนให้และให้เหตุผลว่าเงินจำนวนนั้นน่าจะไม่พอกับการทำรายการและรายการก็เกิดเป็นรูปเป็นร่างผมมาร่วมในเทปที่ 3 บอลเชิญยิ้มเป็นคนโทรมาให้ไปเล่นที่ตอนนั้นออกอากาศทางช่อง 9 นอกจากนี้นุ้ย เชิญยิ้มยังเล่าถึงสถานการณ์เริ่มแรกของรายการว่าแรกๆก็ยังไม่ดีก็สู้กันมาเรื่อยๆพอมาปี 60 ช่อง 9 เอาเวลาคืนจริงๆแล้วตั๊กบริบูรณ์เขาอยากจะออกตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วแต่พวกเราก็ดึงเขาไว้จนสุดท้ายมาอยู่ที่ช่องวันพวกเราก็เฮก็ทำมาเรื่อยๆจนได้ดาวดวงใหม่มาก็คือพี่โรเบิร์ตสายควันต้องบอกว่าตั๊กเขาอยากจะออกมานานแล้วแต่บอลเชิญยิ้มดึงไว้ก่อนเพราะเขามีบริษัทของเขาอยู่แล้วพอเล่นกันมาเรื่อยๆตัวรายการก็พีคขึ้นเรื่อยๆจนดังเปรี้ยงปร้างเป็นที่รักของทุกคนได้รับผลตอบรับดีจนมาถึงปี 2563 เดือนกันยายนพี่โรเบิร์ตเสียชีวิตตั๊กเขาก็บอกว่าเขาขอออกแน่นอนแล้วสุดท้ายได้ออกเดือนธันวาคมยุติการอัดเทปตั๊กก็ลาออกนาค่อมเขาก็ต้องไปด้วยทุกคนมีเป้าหมายเป็นของตัวเองทุกคนโดยเฉพาะตั๊กเขาเปิดบริษัทของเขาก็อยากทำรายการทีวีในเมื่อเขาทำรายการ Joker Family เขาก็อยากจะเดินหน้าให้เต็มตัวเมื่อมีการออกทาง Zense Entertainment เขาก็เดินหน้าต่อหานักแสดงใหม่ทางด้านตั๊กเขาก็เดินหน้าต่อเหมือนกันตัวผมเองก็ยังทำกับน้องอยู่แต่ก่อนไปผมบอกเขาแล้วว่าขอทำกับทาง Zense Entertainment ด้วยเพราะผมมีความสุขนะต้องบอกว่ามันเป็นทางเดินชีวิตเส้นทางเดินของเขาที่เขาต้องไปเติบโตทาง Zense Entertainment เขาก็เจ็บนะเขาไม่มีนโยบายไล่ใครออกที่นาคอมไปด้วยเพราะเขาทำงานกับบอลเชิญยิ้มมานานเท่านั้นเองการออกครั้งนี้ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับ Zense Entertainment นะครับเรามีความสุขกันด้วยทุกอย่างกระทันหันจึงไม่ได้มีเทปร่ำราเรียกได้ว่ารายละเอียดและกระจ่างทุกข้อสงสัยงานนี้แฟนๆได้ร่วมฟังไลฟ์สดก็เข้าใจถึงสาเหตุที่นุ้ยได้อธิบายไว้ดังกล่าวและพร้อมที่จะสนับสนุนบริษัทฮาไม่จำกัดต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamweek.com